หน้าทามันยังไงอะเนี่ย ดูมันก็ไข่เลยเนี่ย เอ๊ เพิ่งเคยเห็นนะฉันเนี่ย โอ้ย กินดีกว่า หรือว่าไม่กินดีกินดีกว่าถึงไหนๆก็แกะแล้วนี่นา อืม ว้าว โอ้ยเหมือนจะหายใกล้เลยฉัน กินดีกว่าไม่กินก็เสียดายแน่แกะแล้ว อืมสดชื่นจังเลยฉันโอ้ย ในรอบเดือนเลยแล้วเนี่ยรู้สึกสดชื่นอย่างนี้ดูสิเหมือนไข่ลาวาเลยโอ้ย โอ้ยยายตู่เลยโชคดีจริงๆเลย อืม
One hour later.
ยายตู อ้าว เอ้าหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย ขนมฉัน โอ้โหเหลือแต่เปลือกไว้ด้วย หืมนี่ใส่ไม่เปลี่ยนเลยนะยาย